สวัสดีครับผู้ชมทุกท่าน วันนี้เราจะพาทุกท่านมารู้จักกับหมู่บ้านหนึ่งในจังหวัดอุบลราชธานี เป็นหมู่บ้านที่สืบทอดวิถีชีวิตและภูมิปัญญาดั้งเดิมมาอย่างช้านาน เชิญรับชมและรับฟังได้เลยครับ บ้านโพนงาม เป็นหมู่บ้านหนึ่งในตำบลหนองบ่อ อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ทั้งในด้านวัฒนธรรมประเพณี และวิถีชีวิตของชาวบ้านที่เรียบง่ายและอบอุ่น ที่นี่เป็นชุมชนที่มีความอุดมสมบูรณ์ทางธรรมชาติ โอบล้อมไปด้วยทุ่งนา ลำคลอง และพื้นที่เกษตรกรรมที่เขียวขจี ชาวบ้านโพนงามส่วนใหญ่ยังคงดำรงชีวิตตามวิถีดั้งเดิม อาชีพหลักคือการทำเกษตรกรรม ทั้งการปลูกข้าว เลี้ยงสัตว์ และการทำหัตถกรรมพื้นบ้าน เช่น การจักสาน และทอผ้า ซึ่งเป็นภูมิปัญญาที่สืบทอดกันมาหลายชั่วอายุคน นอกจากนี้หมู่บ้านแห่งนี้ยังมีงานบุญประเพณีสำคัญ เช่น บุญบั้งไฟ บุญออกพรรษา และงานประเพณีสงกรานต์ ที่สะท้อนถึงความสามัคคีและศรัทธาในพระพุทธศาสนา สำหรับนักท่องเที่ยวที่ต้องการสัมผัสบรรยากาศชนบท บ้านโพนงามถือเป็นอีกหนึ่งจุดหมายที่ไม่ควรพลาด ด้วยวิถีชีวิตที่เรียบง่าย อาหารพื้นบ้านรสชาติอร่อย และธรรมชาติที่ยังคงความงดงาม บ้านโพนงามจึงเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่เหมาะสำหรับการพักผ่อนและเรียนรู้วัฒนธรรมท้องถิ่นอย่างแท้จริง